สวัสดีครับคลิปนี้มาต้น การเล่าไม้ปีกว่าว ไม้ปีก ร้อยแปดสิบเซนครับ นี่ครับอันนี้ก็ใจไม้ไปที่ทุกกับ ครั้งแรกเราก็ต้องเล่าแตงไว้ก่อนครับให้เรียวแบบนี้ครับ เรียวปลายแบบนี้ครับ กาจุดกึ่งกลางที่สูงโค้งไม้ไปนี้ครับ จังหวัด กลึงหนึ่งก็มีสามปลองไม้ไปครับหนึ่งครับ แล้วก็ ที่จุดตรงนี้ครับปองที่ ปองที่สองก็คิดจุดนี้ครับ นี่ก็ช่วงปลายปีครับ เราลืมเล่าเลยครับ ถึงวิธีเล่าก็ นี่กระจาย มีโต๊ะกับ ครับ แล้วก็หาจากจุดครึ่งกลางนี้ครับ ตั้งบีดแบบนี้ครับแล้วก็แบบนี้ครับ ช่วงปลายนี้ครับจากจุดโค้งนี้ครับลอยเรียวไปครับ นี่สำหรับไม้ปีกว่าว ชุด แปดสิบเซนครับ ไม้ปีกยาวแปดสิบเซน ก็ไปกับร้อยแปดสิบครับ ร้อยแปดสิบเซนนะครับ แล้วก็ ลอง ดัดดัดดูก่อนครับปลายกุย โค้งครับ ไม่ต้องโค้งเยอะครับสำหรับ ปีกยาวร้อยแปดสิบเซนครับ แต่เราให้เรียวไปกับจุด ช่วง ก็ปลายปีกกับ ช่วงนี้ครับ เราเหลือนจะผมไม่เป้ยครับ มีดเข้าไว้สีเดิมครับ นะครับเมื่อเราได้ลักษณะปลายปีกแบบนี้แล้วครับ เราดัดโค้งแบบนี้ครับ นะครับ ไม่ต้องโค้งเยอะครับสำหรับรูดวาว ปีกร้อยแปดสิบเซนครับ นี่จากจุดกึ่งกลางนี้ครับ แบบนี้ครับ เมื่อเราเอาแบบนี้ครับ เราก็ตั้งจุดเราจากตรงนี้ครับ อันนี้ครับ ลากยาวไปลอดปลายปีกเลยครับ นะครับหลังจากนี้ก็เราก็แต่งดัดครับ โค้งแบบนี้ได้แล้วครับ ถึงเราก็จังน้ำหนักดูครับ จากจุดกึ่งกลางตรงนี้ครับ วางแบบนี้ครับ ด้านนี้อย่างนักแล้วด้านนี้ครับ เราที่ปลายก่อนครับ ปลายปีกครับ ดัดไปเรื่อยๆครับแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็เล่าจากจุดกึ่งกลางนี้ครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็ไปอยู่กับเก้าครับ ไล่ปากกับไล่จังหวัดตัวประเทศไทยครับ ดูแลทุกปากกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นใหญ่อยากผมอย่างมองกับ ไปอยู่ออกมาได้มีลุ่มมากก็แต่ปล่อยวาวกับเราครับ นี่ครับเราก็จังน้ำหนักกับ จุดกึ่งกลางนี้นะครับวัดไอ้ตากันครับ อย่างนี้อยู่เยอะครับต้องเล่า เรื่อยๆครับ เล่าเรื่อยๆใจเย็นนะครับ หันฝีมือไม่ต้องรีบครับ ผลงานจะได้ออกมา เรียบร้อยสวยงามครับ สำหรับคนที่ทำไม่ค่อยเป็นดีหรือทำไม่ขึ้นก็ปรึกษาผมได้ครับ ติดตามจอง ผมได้ครับ จากมงราประจังครับ ในง่ายจนเป็นครับ คือต้องการจ้างว่าก็จ้างมาได้ครับ ผมโจ้ในง่ายจนทำเป็นแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ คือจะมาเอาทูดวาววาวที่บ้านผมก็ได้ครับ มาที่บ้านโจ้ในปีครับ วันเดียวก็เป็นครับ รับรอง มาได้เลยครับยินดีครับ เดี๋ยวนี้ก็มีช่องสอนทำวาวเยอะครับใน YouTube ก็บงก็วากช่องกันด้วยนะครับ ช่างช่องช่างทำมาได้หลวงหน้าครับ อีกไม่กี่เดือนภาคใต้ก็จะได้ มีการปล่อยวาวกันแล้วครับ โดยเฉพาะภาคอีสานก็ไกลๆแล้วครับลมหนาวไกลมาแล้วตรงนี้ สำหรับจุด ปีกรอยแปดสิบเซนนะครับ เนินปลายปีกให้ ให้หนอนกับ ปลายปีกนี้ครับ แต่ช่วงนี้ก็ เราไว้ง่ายไว้เลยครับเพราะว่ามันจะได้รับลมความแข็งแรง ที่สำคัญคือปลายปีกครับอย่าให้แข็งครับ จะโค้งแบบนี้ครับ จะได้โค้งแบบลักษณะแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ชั่งน้ำหนักดูก่อนครับ ถ้าอย่าง กลางนี้ยังหนักอยู่เยอะครับโลกกลางที่ หนักเยอะครับ คลิปนี้ก็มีได้มากับเทคนิคการเหลาไม้ปีกยาวร้อยแปดสิบเซนครับ ผมทำนนแบบ บานๆแบบอนุรักษ์ไว้ครับ เปิดไปทุนใจจะเข้ามาชมครับลองไปทำครับ นานๆต่อไปอาจจะทุนให้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาชมเลยก็ติดตามมาตลอดครับ เนี่ยครับปลายปีกต้องให้โค้งกับแบบนี้ครับ แบบนี้กับปลายปีกให้โค้งครับ นี่ก็ไม่โค้งแบบนี้ครับ ปลายครับ แล้วก็จางน้ำหนักกับพอเราได้แล้ว นี่ก็จะได้รางแบบนี้ครับ นี่ครับให้ถุงครับ ถ้าได้ต่อกันเป็นก็ป้านครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆทุกท่านที่ติดตามชมกับเทคนิคการเหลาไม้ปีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ แบบนี้ครับ ติดตามชมคลิปเทคนิคการทำว่าว ในคลิปต่อไปครับขอบคุณมากๆทุกท่านครับ